ค่ะสวัสดีนะคะ หลังจากที่เราไปขุดกระชายจากสวนมาแล้วนะคะ พี่น้องต่อไปยายเอียดก็จะพามาทำน้ำขนมจีนนะคะ น้ำข้าวปุ้นน้ำยาปลาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ โดยใช้กระชายที่เราขุดมานี่แหละนะคะนี่กระชายนะคะที่เราขุดมาเนาะ แล้วก็มีหัวซิงไข่ ตะไคร้นะคะ มีตะไคร้แล้วก็ข่า แล้วก็ใบมะกรูด หอมแดงแล้วก็ พริกแห้งเนาะเราใช้พริกแห้งนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้คือหอมทุกอย่างคือยายต้มแล้วนะคะ พวกนี้ยายจะใส่แบบปั่นรวมกันนะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้เราจะทุบนะคะ หัวซิงไข่นี่เขาจะทุบเอานะคะ ทุบเข้าในหม้อนะคะ หม้อน้ำปลาร้าของเรานะคะ นี่นะคะสองอย่างนี้คือเราจะเอาใส่เลยนะคะ แต่พวกนี้เราจะปั่นนะคะ พี่น้อง โดยใช้น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้วนะคะ เอามาเป็นน้ำปั่นเนาะ ยายจะใช้ปลาทูนะคะ วันนี้ใช้ปลาทูแทนปลานิลนะคะ เพราะว่าลืมซื้อปลานิลมานะคะ ปลาทูก็ใช้ได้นะคะปลากระป๋องก็ใช้ได้นะคะ มาพี่น้องยายก็จะพาปั่นเอานะคะ วันนี้เราไม่ได้ตำนะคะ ไม่ได้ตำหรือว่าโขลกนะคะ วันนี้ยายเอียดจะปั่นเอานะคะ เพื่อความเร็วนะคะ ใส่ข่า ลงไปด้วยนะคะ ใส่ข่าลงไปด้วย แล้วก็ ใส่พริก ใส่หอมแดง ใส่กระชายลงไปที่เราเตรียมไว้นะคะ นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดนะคะ ใส่เนื้อปลาทูลงไปด้วยนะคะ เนื้อปลาทูเราก็ใส่ลงไปด้วยเนาะพี่น้องนะคะ ใส่เนื้อปลาทูลงไปปั่นใส่กันเลยนะคะ ให้ละเอียดเลยนะคะ ปั่นลงเลยนะคะ ให้ละเอียดนะคะ ต่อไปยายก็จะมาใส่น้ำปลาร้านะคะ เพื่อจะได้ให้เขามีน้ำด้วยเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปยายเอียด ต้มน้ำปลาร้าไว้แล้วนะคะ เราปั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่เลยนะคะ น้ำปลาร้าหอมฉุยๆเลยนะคะ ตอนนี้ยายก็จะมาปั่นเครื่องก่อนนะคะ ปั่นเครื่องนะคะ เราไม่ได้ตำหรือโขลกนะคะ วันนี้เพื่อความเร็วเราใช้เครื่องปั่นเอานะคะ นี่ค่ะ ปั่นเอานะคะ ปั่นเอาค่ะ นี่นะคะ นี่คือน้ำปลาร้านะคะ พี่น้อง น้ำปลาร้าเดือดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยายเอียดก็ลดไฟลงให้เขา เบาๆลงนะคะ เราก็จะมาใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกสดลงไปนะคะ แล้วก็จะเติมด้วยจะตามด้วย เครื่องที่ ยายปั่นเมื่อกี้นะคะเราก็จะเทลงไปเลยนะคะ เครื่องทุกอย่างที่เราผสมมาแล้วมีเนื้อปลาด้วยนะคะ แล้วก็มีกระชายมีตะไคร้ นะคะ มีข่าด้วยนะคะ นะคะ ทำลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาปรุงกันนะคะเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีน้ำปลาร้ามีเกลือนิดหน่อยนะคะแล้วก็แป้งนัวนะคะ แค่นี้แหละนะคะไม่ยุ่งยากเลยนะคะไม่ซับซ้อนและยุ่งยากนะคะ ง่ายๆง่ายๆเดี๋ยวเรามา รับประทานกันนะคะกับ ขนมจีนอร่อยอร่อยค่ะนะคะ ค่ะนี่นะคะกำลังเดือดเลยนะคะ หอมมากเลยนะคะ นี่ก็จะมาใส่แป้งนัวนะคะ เพื่อความแซ่บกลมกล่อมนะคะแซ่บและกลมกล่อมสักเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะ ส่วนหนึ่งเราก็จะมาทุบด้วยนะคะกระชายนะคะ เอามาทุบแล้วก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะคะพี่น้องนะคะ ทำอาหารทุกอย่างขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะคะ เกลือจะให้ความนัวนะคะน้ำปลาร้าก็ไม่ได้ใส่เยอะนะคะอย่าไม่ได้ใส่เยอะนะคะ จะเข้มข้นนะคะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกับขนมจีนกันนะคะ น้ำยาป่าพี่น้องน้ำยาป่านะคะ หอมหอมนะคะหอมกระชายมากเลยนะคะ เดี๋ยวมากินกับข้าวปุ้นนะคะต่อไปนะคะ มาค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้น ให้พ่อใหญ่ก่อนนะคะ วันนี้เรากินตอนบ่ายเป็นอาหารว่างกันนะคะต่อไปนะคะก็ตามด้วยกะหล่ำแล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะ สะระแหน่นี่ก็เด็ดเอานะคะคุณตานะคะ เด็ดเอานะคะเอาเด็ดใส่นะคะคุณตาเด็ดใส่นะคะ ผักอีตูนี่เขาก็เด็ดใส่นะคะพี่น้องผักอีตูก็บ่ค่อยงามปานใดนะคะ นี่นะคะ วันนี้เรามีพ่อใหญ่ มากินขนมจีนกับเรานะคะ ไปกินกระชายด้วยกัน ผักเราเองสวนเราเองนะคะเดี๋ยวยายจะตักน้ำให้นะคะ มายกถ้วยมาใกล้ๆเดี๋ยวเอาพ่อใหญ่ นี่นะคะน้ำยาป่าละเอียดนะคะ เข้มข้นมากเลยนะคะ กระชายละเอียดก็ทุบใส่นะคะ กัดกินกระชายด้วยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อายุยิ่งเยอะยิ่งรักษาสุขภาพนะคะ กินของดีมีประโยชน์ในสวนของเรานะคะ มาพี่น้องมานี่กับผักนะคะ ผักสลัดอีกหนึ่งตะกร้านะคะมาค่ะ มาเบิ่งหน้าคนกินเนี่ยกินเป็นจังไดหน้าคนกิน สวัสดีครับ
ครับ
กิน บอกฟังในแซ่บบ่
น้ำข้าวปุ้น น้ำซั่ว
ยาปลา
น้ำซั่วน้ำยาปลา เอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดเลย น้ำเข้มข้นครับพี่น้อง เนื้อปลา เข้มข้นน้ำปลาร้าหอม
หอม
คุณนะ
กระชายน้ำบ่
กระชายก็หอมครับเครื่องเทศถึงเลยครับ นี่ บักเผ็ดเป็นเม็ดเลยบักเผ็ด บักเผ็ด นี่ผักอีตูเว้ย มันก็นะ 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 อืม อืม
แซ่บหลายแซ่บเรียบหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลายนี่นะคะ
<laughs> อืม
ยายเอียดตักมาให้น้องไส้ซิมนะคะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บแห้งนะคะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำยาปลากระชายในสวนนะคะ
โอ้ย สุดยอดครับ กินข้าวปุ้น
กินไปน้ำไห้ไปน้ำ
แซ่บหลาย
เข้มข้นเข้มข้นหอมหุยหุยเลย
อืม อืม
แซ่บแซ่บแซ่บมาแซ่บน้ำกันนะคะ บ่ายๆแบบนี้ต้องข้าวปุ้นเท่านั้น
อุ้ย <laughs>
อร่อยอร่อย
อืม
อู้
อืม